ครับเจอแม่สาวหู สวยนะครับ ตัวนี้นะครับ หูยาวนะครับ นะครับ ก็ ที่ตลาดบ้านเหล่านางามนะ นะครับ ก็ สวยให้ตัวนี้นะครับ ก็มีพ่อค้ามาสนใจต่อรองกันอยู่นะครับ นะครับ ก็ก็ก็ยังมีคนสนใจซื้อกันอยู่นะฮะวัวแบบหูยาวนะครับ นี่นะครับ นะครับนี่ครับ นี่นะครับ ก็รา ไอราคาเขาเขาก็ร้องหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะฮะร้องราคาอิงเนื้อนะแต่เขาต่อเนี่ยฮะ นะครับ นะครับ คงตกลงกันได้นะคงตกลงกันได้นะครับเพราะเพราะเพราะไอ้วัวไอ้คนที่เขาเอาไปเลี้ยงเนี่ยก็ก็มีมีเยอะอยู่นะฮะนะครับ ก็ทำมาฝากบ้านเหล่านางงามขอนแก่นนะครับครับครับสวัสดีครับ